สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูบิชอปค่ะ บิชอปบานสะพรั่งแล้วนะคะ ร่วงแล้วก็มี เมื่อไหร่ที่บิชอปบานนะคะเพื่อนๆ ก็คือกลิ่นจะหอม ฟุ้งกระจรกระจายไปทั่วสวนเลยค่ะ บิชอปก็ติดตาดอกตูมๆเยอะเลยนะคะ รอบนี้คาดว่าจะได้อวดบิชอปกับเพื่อนๆแล้วค่ะ บิชอปหอมแรงนะคะเพื่อนๆ หอมกลิ่นตะไคร้ค่ะ ถ้าดอกไหนร่วงโรยแล้วก็เด็ดออกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไม่เด็ดออกเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นลูกเนาะ กลายเป็นลูกเสร็จแล้วคราวนี้ก็จะเป็นเมล็ดค่ะ บิชอปหอมแรงกลิ่นตะไคร้ แคมาแตงนะคะเพื่อนๆ รอบนี้แคมาแตงเรานะคะ ค่อนข้างสวยเลยแหละ แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งค่ะ แคมาแตงน่าปลูกนะคะเพื่อนๆ หอม ดอกน้องน่ารักค่ะ เวลาเขาบานเนาะ เขาก็จะบานเป็นช่อ นี่ค่ะ แคมาแตงเราไม่อายสวนอื่นแล้วนะ ช่อดอกเป็นฟุตเหมือนสวนอื่นแล้วค่ะ ถ้าแคมาแตงที่เป็นกิ่งกระโดงนะคะเพื่อนๆ เขาจะดอกค่อนข้างใหญ่ ช่อค่อนข้างใหญ่ แคมาแตงน่ารักนะคะ สีเขาจะเป็นออกชมพูพีชค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีขนตางอนๆ แคมาแตงหอมค่ะ เลี้ยงง่าย แมลงไม่กวนนะคะเพื่อนๆ แคมาแตง ชาดาวินก็เริ่มบานแล้วค่ะ ชาดาวิน ตอนเขาติดตูมเขาจะออกสีส้มๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเวลาเขาบานเขาจะเป็นสีครีม เป็นถ้วยกลีบแน่นค่ะ ROE น่าสงสารมากเลย ROE เราอะค่ะ มีแค่ดอกเดียว เห็นในสวน พี่ๆหลายๆท่านนะคะ ROE สวยมาก เขาออกเป็นช่อเนาะ แต่ของเราได้ดอกเดียว นางเดียว แต่ก็ยังได้ดูค่ะ ยังได้ชม เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ มองเคยยังไม่บานค่ะ แต่ว่าติดตูมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะบำรุงนะคะ รอบนี้มองเคอเราไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่ารอบก่อนที่เขาออกดอกสวยมากค่ะ บานสะพรั่งทั้งต้นเลย มองเคอ กลมๆน่ารักค่ะ แต่รอบนี้เหมือนดอกเขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลย แต่ว่ารอดูช่อนี้ค่ะเพื่อนๆ เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ กระต่ายมันนี่ โดนหลานๆยึดค่ะ โดนหลานๆยึดพื้นที่ มาดูมองเคอต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ จากเราบำรุงเขาเนาะ ทั้งน้ำหมักทั้งปุ๋ยค่ะ กิ่งเขาค่อนข้างใหญ่เลย เนี่ยค่ะ มองเคอ มองเคอกิ่งกระโดง ช่อนี้นะคะ เราคิดว่าเขาน่าจะสมบูรณ์ ย้อนแสงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แดดร้อนแล้วค่ะ แต่ก็ยังอยากอวดเนาะ พวงคามค่ะเพื่อนๆ แมลงภู่ผึ้ง เขาถึงบอกเนาะ ว่าอย่าวิ่งตามผีเสื้อ ถ้าอยากให้มีผีเสื้ออยู่ที่บ้านก็ ให้ปลูกดอกไม้ก็จริงค่ะเพื่อนๆ ทุกวันนี้ แมลงที่บ้านเยอะมาก แต่ก็ยังดีนะคะ ช่วงนี้ไม่มีศัตรูพืช มูนสโตนค่ะ มูนสโตนรอบนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะเพื่อนๆ ฟอร์มสวยเลยล่ะค่ะ กุหลาบเขาจะสวยหน้าหนาวเนาะ วันนี้ตอนเช้านะคะ นครพนม อุณหภูมิ 18 องศาค่ะ รอบนี้ดอกค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ หลังคาผ้าใบก็มาค่ะ มูนสโตน มาดูกุหลาบยายทากันนะคะ สีเหลืองค่ะ เราก็อยากรู้นะว่าสายพันธุ์อะไร แต่ว่าไป search ดูใน Google เขาก็บอกว่าเป็น hybrid tree กุหลาบตัดดอกค่ะ บูลิเวอร์ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวก็เด็ดออกค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเขามี กิ่งแดงๆ ติดมาเต็มเลยนะคะ พอดีปุ๋ยเราหมดค่ะ คาดว่าพรุ่งนี้นะคะ เราจะสอนผสม สูตรปุ๋ยกุหลาบปุ๋ยเทพเรานะคะ เพื่อนพี่ท่านไหน เพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากทราบสูตรปุ๋ยอย่าลืมติดตามดูคลิปพรุ่งนี้นะคะ ปุ๋ยหมดแล้วจะแจกสูตรผสมปุ๋ย กุหลาบเราค่ะ ใช้ได้ทุกพืชเลยนะคะ ปลาคาร์ฟก็ยังแข็งแรง เลดอีเดนค่ะเพื่อนๆ แต่เลดอีเดนรอบนี้ก็เหมือนเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ หรือว่าแดดไหม้ก็ไม่รู้ ช่อก่อนร่วงแล้วนะคะ ถ้าเหี่ยวแล้วก็เด็ดออกค่ะ อย่าปล่อยให้เขาเป็นภาระต้นนะคะ เลดอีเดนขั้วเหนียวมาก ลุ้นค่ะว่าเลดอีเดนจะบานไหม เลดอีเดนเป็นกุหลาบที่ตื่นเต้นนะคะ บทเขาจะบานสวยเขาก็บานสวย บทเขาจะไม่บานเขาก็ไม่บานซะงั้นนะคะเพื่อนๆ ทุเรียนคุณแม่ค่ะ เราใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันนะคะ ทั้งทุเรียนทั้งกุหลาบเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ โมนาลิซา เดี๋ยวจะได้เห็นดอกน้องแล้ว แมรี่โรสค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คอเดสจูบิลี่นะคะ ที่เราบอกว่ากิ่งเขาอะช้ำ เหมือนแบบ จะแห้งตายตลอดเลย แต่ปรากฏว่าเขาแตกกิ่งกระโดงนะคะเพื่อนๆ กิ่งไดแบ็กก็มีค่ะ แห้งก็มี กิ่งกระโดงก็มี มอนไกลกังวลค่ะ หอมสะพรั่งเหมือนเดิมนะคะ มอนไกลกังวลกับบิชอปอะค่ะ เขาจะดอกลักษณะคล้ายๆกันสีเหมือนกัน แล้วก็กลิ่นหอมแรงเหมือนกัน แต่ว่ามอนไกลกังวลเขาจะหอมแบบหอมเย็นๆค่ะ สามารถทำชาได้เหมือนกันนะคะ ทั้งมอนไกลกังวลทั้งบิชอปเลย ดอกไหนเหี่ยวก็เด็ดออกนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นภาระของต้นนะคะ ให้เขาไปดูแลดอกช่อใหม่ที่กำลังจะบานให้เราดูดีกว่า มอนไกลกังวลก็ติดตูมเต็มเลยนะคะ ดอกค่อนข้างใหญ่นะคะ มอนไกลกังวล สีเหลืองสะพรั่งเลย ทองอุไร ทองอุไร โอ้ เลดบาคาร่าเราบานทนนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว น้องคนนี้ค่ะ เขาโดนหนอนกินไปครึ่งหนึ่ง ก็ยังออกดอกให้เราเห็นนะคะ ดอกทองอุไรนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ดอกกุหลาบนะคะ จะมีเงานิดนึงนะคะเพื่อนๆ ว้าย Lady of Charlotte ใกล้จะได้เห็นแล้ว แต่โดนแดดไปหน้าก็ไหม้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะมาถ่ายให้ดูใหม่ เนี่ยค่ะ อเล็กซานดรีน ที่เราเคยบอกกับเพื่อนๆว่าอเล็กซานดรีนนะคะ ก็คือเราเลี้ยงเขามาได้1ปีเนาะ มันก็จะมีปัญหาว่าเขาแตกกิ่งมาเยอะค่ะ แล้วมักจะเป็นกิ่งตาบอด กิ่งตาบอดเพื่อนๆก็อย่าไปซีเรียสนะคะ ให้เราตัดตัวยอดที่มันบอดนะคะ เดี๋ยวเขาถ้าเราบำรุงเขาสมบูรณ์เนาะ เขาก็จะกลายเป็นช่อดอกเอง Coffee Break ค่ะ ก็ยังบานให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูกุหลาบโซนลับเราค่ะ แต่ยังไม่ได้ปล่อยดอกน้องนะคะ ตัวนี้ก็คือจูเลียตค่ะ ที่เราตัดไป เบียทีส ตัวนี้จะเป็นโนวาลิสค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้จะเป็นอับราฮัมดาร์บี้ ต้นนี้จะเป็นเฮอริเทจ ตัวนี้ไม่แน่ใจ ตัวนี้จะเป็น Jubilee Celebration ต้นนี้เป็นกุหลาบอีฟลีนค่ะ เนี่ยค่ะ น้องหนูหน้าลายเราค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เห็นมีเพื่อนๆแนะนำมาว่าชื่อน้องน่าจะเป็น American Magic นะคะ เราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเราก็ตั้งชื่อให้เขาใหม่ว่าน้องแคนดี้ บานแล้วนะคะ น้องหนูหน้าลาย ถ้าว่ากุหลาบที่สวนเราบานเดี๋ยวเราจะมาอวดเพื่อนๆอีกทีนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ